สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมก็จะมาพูดถึง การทำให้ขยะบ้านเราเนี่ย เป็นศูนย์นะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาขยะ ไปทิ้งให้กับเทศบาล ไปทิ้งให้กับอบต.ไปเก็บเลย แต่เราสามารถที่จะ นำขยะมาสร้างประโยชน์ได้ ขยะที่ผมพูดถึงเนี่ยก็มีอยู่ทุกบ้านนะครับ ก็มีอยู่ สามประเภทด้วยกัน ผมแยกสามประเภทก็คือหนึ่ง นะครับ อย่างแรกเลยหนึ่งเนี่ย ก็คือ ขยะเปียกนะครับ ขยะเปียกก็ได้แก่ <laughs> นะครับ หัวปลาอย่างเงี้ยนะครับ เศษอาหารที่เราทานข้าวอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็คือ ขยะ ขยะ ขยะรีไซเคิลนะครับ ก็จะเป็นพวกขวดกระป๋องอะไรประมาณนี้แหละครับ สามารถที่จะนำไปขายสร้างรายได้ได้ แล้วก็อย่างที่ สามนะครับ ก็คือ ขยะ RDF นะครับ ขยะ RDF นะครับ ขยะ RDF ก็ได้แก่นะครับ แก้ว กาแฟนะครับ แล้วก็ ซองมาม่าต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมา อธิบาย ว่า ขยะ แต่ละเพศเนี่ยมันสามารถที่จะ นำไปใช้ประโยชน์ได้ อย่างไรครับ โดยเริ่มจากขยะประเภทแรก ก่อนเลยนะครับ ก็คือ ขยะเปียกครับ เราก็จะมาพูดถึงขยะประเภทแรกนะครับ ก็คือขยะเปียก ซึ่งเห็นอยู่ตรงหน้าผมนะครับ ก็คือ ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นก็จะไม่ทานข้าว ก็แต่ว่าก็มีตอนเช้าก็มีเศษอาหารที่เหลือๆมานะครับ ก็จะได้แก่ ปลาทูครับ <laughs> ตอนนี้เหลือแค่หัวกับก้างละ เสร็จแล้วก็จะมีนะครับ มี ลองกองนะครับ เพราะว่าหน้านี้เป็นลองกอง ลองกองจะถูกนะครับ กิโลละยี่สิบบาทก็มีกิโลละยี่สิบห้าบาทก็มีบางครั้งก็ สามโลห้าสิบก็ยังมีนะครับ อันนี้คือขยะเปียกนะครับ เราจะนำไปทำปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยหมักนั่นเอง ให้ปุ๋ยเนี่ย นำไปทำ ปุ๋ยหมักเพื่อที่จะไปใส่ต้นไม้ใส่ ปลูกอย่างเช่นปลูก ผักคะน้าปลูกพริกอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะทำไปได้นะครับทำได้โดยใช้ขยะ เปียกบ้านจากบ้านเรานะครับ ในการทำนั่นเอง นะ อย่างแรกก็คือขยะเปียกนะครับ ต่อไปนะครับที่ท่านเห็นนี่ก็คือ ขี้วัวครับแก้วขี้วัว นะครับ หมุน ไม่ใช่ขี้วัวครับขี้ควาย โทษทีนะครับพูดผิดนี่ก็คือ ขี้ควายขี้ควายจะเป็นแบบนี้ขี้ควาย ตากแห้งนะครับซื้อมา กระสอบละ สามสิบบาทนะครับแล้วก็ อย่างที่สามนะครับก็คือดินนะครับในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันเนาะ ดินนะครับดินเปล่าๆของเรานี่แหละ แล้วก็อย่างที่สี่ก็คือเศษหญ้านะครับ เศษหญ้านี้ก็มีทั้ง หญ้าสดหญ้าแห้งนะครับ พอเราจะทำปุ๋ยก็ ง่ายๆครับไม่มีอะไรที่จะยุ่งยากเลยเนาะ แล้วก็ นะอุปกรณ์ก็มีแค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วก็เท เศษอาหารนะครับใส่ลงไป ในสิ่งที่เราจะหมักนะครับในสิ่งที่เราจะผสมผสาน ให้เป็นปุ๋ยนะครับอันนี้ก็ขี้ควายนะครับเทลงไปเลยนะครับ ขี้ควายแล้วก็ แล้วก็ดินนะครับดิน นะครับ ดินเทลงไปเลย เสร็จแล้วก็เศษหญ้านะครับหญ้าหญ้าเปียกก็ได้นะหญ้าแห้งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ทำยังไงครับ คนนะครับ คนเนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ว่าจะเป็นเศษ หญ้าเศษอาหารเศษ อะไรต่างๆนะครับ เนี่ยพอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว เราก็ตอนนี้มันมีน้ำอยู่นะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่น้ำเนี่ย คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ไปใส่ถังนะครับถังเจาะตูดก็ได้ นะหมักไว้นะครับหมักไว้ สักประมาณ เดือนนึงนะครับใส่ถังเล็กๆเจาะตูดเนี่ยสักประมาณ เดือนนึงก็เป็นปุ๋ยแล้วครับ ไม่เกินเดือนครึ่งนะครับแต่ว่าต้องให้มีอากาศเข้าด้วยนะครับเราสามารถที่จะเอาไป อย่างที่บอกนะครับปลูกต้นมะเขือ <laughs> ปลูกต้นพริกเนี่ยได้ได้ได้หมดนะครับแทนที่เราจะ เอาไปทิ้งให้กับ เทศบาลเนาะเราก็สามารถที่จะ เอามาสร้างประโยชน์ได้ครับสำหรับขยะเปียก สำหรับขยะประเภทที่สองนะครับก็คือขยะรีไซเคิลเนี่ย เราสามารถที่จะนำมาใช้ใหม่ได้หรือนำไปใช้ประโยชน์ก็คือขายได้นะครับ อย่างเช่น ขวดนะครับขวดเนี่ยเราสามารถที่จะ นำไปตัดตูดนะครับแล้วก็ทำเป็นที่เพาะพันธุ์ผักก็ได้ขนมคะน้าได้หมดนะครับ แล้วก็นำไปขายก็ได้ อันนี้คือขยะรีไซเคิลนะครับ แล้วก็กระป๋องที่เราชอบกินกันนะครับ <laughs> หลายคนชอบมากขาดกินประจำขาดไม่ได้นะครับ ก็นำไปขายได้นะครับ แล้วก็ ขวดน้ำต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะนำไปขายได้ กล่องนะครับ กล่องเนี่ยก็นำไปขายได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็นำไปขายแล้วก็จะสร้างรายได้ให้กับเรานะครับ แทนที่เราจะเอาไปทิ้งที่ รวมกันเนี่ยกับขยะเปียกเนี่ย มันก็ เราก็ไปฝังกลบโดยที่ เสียประโยชน์เฉยๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปจำหน่าย หรือถ้าเป็นผมเองนะครับ ผมก็จะนำไปทำบุญนะครับ กับชมรมผู้สูงอายุของ เทศบาลตำบลวัดโบสถ์นะครับ ก็จะ มีรายได้เข้านะครับ ก็ ทางชมรมก็นำไป ช่วยเหลือ คนแก่นะครับ หรือผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ติดบ้านติดเตียงนี่เองนั้นในการนำของไปมอบให้ หรือของไปไปมอบให้ แล้วก็บริหารงานการสร้างกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุนะครับ กิจกรรมนันทนาการ ผมก็เลยเรียกว่าขยะบุญนะครับ หรือบุญขยะก็ได้นะครับ แล้วก็ ส่วนมากผมไม่ขายแล้วครับ ผมไม่ขาย ผมก็จะเก็บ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 ใส่ สุ่มไก่ไว้ใส่ตะกร้าไว้ พอเต็มผมก็ใส่กระสอบแล้วก็นำไป มอบให้กับชมรมผู้สูงอายุ ของเทศบาลตำบลวัดโบสถ์นะครับ เพื่อที่จะไปทำประโยชน์ต่อไปครับ เห็นไหมครับว่าเราไม่ได้ทิ้งขยะ ประเภทนี้เลยนะครับ ขยะประเภทที่สามนะครับ ที่แยกไว้ก็คือ ขยะ RDF นะครับ ขยะ RDF นี่ก็คือขยะที่มัน สามารถที่จะนำไป เป็นความร้อนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือ ขยะที่ติดไฟได้นะครับ ขยะที่ติดไฟได้ อย่างผมเนี่ยก็จะมี กระสอบปุ๋ยใส่ไว้เลยนะครับ อย่างเช่น กล่องนมนะครับ กล่องนมเนี่ยก็ กล่องนมกล่องผลไม้หรือกล่องน้ำผลไม้อะไรต่างๆ กล่องนมโดยเฉพาะ ในโรงเรียนเนี่ยถ้ามีเด็กนักเรียนพันคนอย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งมันก็เหมือนกับว่าเรา ทิ้งขยะโดยโดยโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เพราะว่าขยะ RDF เนี่ยสามารถที่จะเป็นเงินเป็นทองได้เหมือนกันนะครับ อยู่ในถุงนะครับนี่ก็น้ำยาซักผ้านะครับ แต่ว่าเป็นถุงของน้ำยาซักผ้าเนี่ย ก็สามารถที่จะนำไปเป็นขยะ RDF ได้นะครับ ถุงขนมนะครับ ถุงขนมปังเนี่ยชอบแบบซื้อจังเลยนะ ขนมปังต่างๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นขยะ RDF นะครับ เนี่ยถุง แกงเนี่ยบางครั้งมีคราบแกงติดอยู่ก็เป็นขยะ RDF อันนี้ก็เป็นถุงขนมปังก็ RDF นะครับ ถุงขนมนะครับ เนี่ย ต่างๆเนี่ยนะครับ ถุงขนมก๊อบแก๊บต่างๆเนี่ยก็เป็นขยะ RDF แล้วก็ กระดาษทิชชู่นะครับ ก็เป็นขยะ RDF แล้วก็ ถุงขนมนะครับ ถุงขนมก็เป็น RDF ทั้งนั้นเลย สรุปก็คือว่าขยะ RDF มันก็คือขยะที่มันสามารถที่ ที่จะติดไฟได้ ก็จะนำไปเป็นพลังงานเชื้อเพลิงครับ โดยนำไปผ่านกระบวนการ สับย่อยนะครับ ก็คือ มันจะมีเครื่องสับย่อยนะฮะ อย่างหลายบริษัททำอยู่ อย่างเช่นเราเอารถเก่าๆคันนึงออกมาเป็นเศษเป็นชิ้นๆเล็กๆอะไรประมาณนี้ เหมือนกันครับ เอาขย เอาขยะ RDF นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มันก็สามารถที่จะ สับย่อยนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆเรียกว่า RDF สาม นะครับ ค่าความร้อนนะครับ เป็นการเพิ่มค่าความร้อน แล้วก็อัดนะครับ แล้วก็ไปส่งโรงงานไฟฟ้า ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ เป็นพลังงานเชื้อเพลิง ในการไปปั่นพัดลมนะครับ ให้ ให้เป็น พลังงานไฟฟ้าขายให้กับการไฟฟ้าแล้ว RDF สาม นะครับ ตันละไม่ต่ำกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่ไง เห็นไหมครับ พวกขยะพวกเนี้ย ถ้าเราทิ้งลงถังนะครับ มันก็คือขยะ แต่ถ้าเรารู้จักนำไปใช้ประโยชน์เนี่ย มันก็สามารถที่จะเป็นเงินเป็นทองได้ครับ เห็นไหมครับว่า เราสามารถที่จะทำให้บ้านเราเนี่ย ขยะเป็นศูนย์ได้ ขยะเป็นศูนย์ได้ โดยที่ลดค่าใช้จ่าย ของ อบต.หรือเทศบาลที่เราอยู่อาศัยนะครับ เรานำเงินเนี่ย ไปทิ้งนะ ผมว่า ถ้าเราทิ้งขยะเยอะเท่าไหร่เนี่ย อย่างเทศบาลใหญ่ๆนครอย่างเงี้ย ผมว่า ปีนึงเสียค่ากำจัดขยะ ไม่ต่ำกว่าปีละ หกเจ็ด ล้านบาทเนี่ย <laughs> อย่างแน่นอน มันเหมือนเอาเงินไปทิ้งนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย อย่าง อบต.เล็กๆเนี่ยก็ตั้งห้าแสน เทศบาล ที่ผมไปทำงานเนี่ยก็ต้องปีละแปดแสนบาทเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน มันเราสามารถที่จะสร้าง ประโยชน์ได้นะครับ ถ้า ทุกบ้านเนี่ยร่วมกันคัดแยกขยะ ออกเป็น สามประเภทนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ ในอนาคตนะครับ อาจจะเป็นสี่ห้าประเภทก็ได้ แล้วก็เอามาทำ ประโยชน์ทั้งหมดนะครับ ผมรับรองว่า ขยะ บ้านเราเนี่ยจะเป็น ศูนย์อย่างแน่นอนนะครับ เรา สามารถที่จะเอาเงิน ส่วนนี้นะครับ ไปพัฒนาอย่างอื่นได้นะ ถ้าลดลงสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อย่างเทศบาลที่ผมทำงานอยู่ แปดแสน บาท ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงิน สองแสน กว่าบาทแล้วใช่ไหมครับ ถ้าคิดคร่าวๆนะ อาจจะไปทำอย่างอื่นได้ ไปทำถนนหนทาง หรือถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจ เป็นขยะเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยเงี้ยหรือลดได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยผมว่ามัน มันจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากเลยเรา เราเอาขยะ มาใช้ประโยชน์ ดีกว่านะครับนำขยะ มาทำประโยชน์ดีกว่า แล้วเราก็จะ เป็นคนที่ ช่วย สังคมนะครับ เป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับ สังคมนะครับ ทำทำประโยชน์ให้ กับที่ที่เราอาศัย นะครับแล้วก็ ฝึก ฝึกในการที่จะ เอาขยะมาทำประโยชน์เอง ซึ่ง ในวันนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับทาง ทางผู้ที่ได้เข้ามาดูคลิปนะครับถ้ายังไงก็ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็จะ พูดถึง สาระดีๆเกี่ยวกับการนำขยะ มาใช้ประโยชน์ ให้บ้านเรานะครับขยะเป็น ศูนย์ครับ